Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สภาขอเวลา 7 วัน สอบญัตติซักฟอกเถื่อน สมบูรณ์ชี้ 2 ปมขัดรัฐธรรมนูญ ลงชื่อไม่ครบ และญัตติอภิปรายไม่ตรงกับการบริหารราชการ ส่วนประเด็นเพิ่มชื่อรัฐมนตรีไม่ใช่อำนาจสภาชี้ขาด นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล เลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐ ยื่นขอให้ตรวจสอบญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน ที่อ้างว่าเป็นญัตติเถื่อน จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณกี่วัน ว่าใช้เวลาประมาณ 7 วัน ในสัปดาห์หน้า นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ต้องพิจารณาบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อถามว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ฝ่ายค้านยื่นนั้น จำเป็นต้องนำกลับไปตรวจสอบก่อนความถูกต้องอีกครั้งหรือไม่ นายสมบูรณ์กล่าวว่าไม่จำเป็น ต้องเป็นไปตามจำนวนรายชื่อที่ยื่น ตรวจสอบว่าครบถ้วนหรือไม่ เป็นไปตามรายชื่อของผู้ยื่นจริงหรือไม่ เมื่อถามว่าในอดีตเคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องญัตติเถื่อนหรือไม่ นายสมบูรณ์กล่าวว่าไม่เคยมี ปกติยื่นตามระบบ ยื่นผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรจะตรวจสอบความถูกต้องในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต่อมาต้องตรวจสอบว่ามีสสลงชื่อยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครบตามจำนวนหรือไม่ เมื่อถามว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจมีปัญหาได้จากเงื่อนไขใดบ้าง นายสมบูรณ์กล่าวว่า 1. รายชื่อสสร่วมลงชื่อเสนอญัตติไม่ครบ 2. ญัตติอภิปรายไม่ตรงกับเรื่องบริหารงานของรัฐบาล ตามรัฐธรรมนูญให้ตรวจสอบเรื่องของการบริหารงาน คุณสมบัติของรัฐมนตรี หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีผลต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ถึงจะตรงตามญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจมา และไม่ตรงกับที่แถลงข่าว ทางสภาไม่ได้ตรวจสอบในส่วนนั้น สภาจะพิจารณาเรื่องญัตติที่ยื่นเข้ามาตามระบบ เมื่อจะมีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ และมีการเพิ่มรายชื่อผู้ถูกอภิปรายในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจมาทีหลัง ไม่ใช่เรื่องของสภา เลขาธิการประธานสภากล่าว เมื่อถามว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรมีความกังวลใจในส่วนนี้หรือไม่ นายสมบูรณ์กล่าวว่าไม่เป็นกังวล ต้องตรวจสอบตามข้อบังคับ ยึดถือตามรัฐธรรมนูญเป็นหลัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ